สอบ hsk4 ไม่เคยเรียนแบบ take class ไม่เคยมีครูสอนจำประมาณวันละ 60 คำหรือ 80 จำไม่ได้สักทีมันยากเหลือเกินพอไปถึงวันจริงเราสติเตลิดเลย สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pingha Record นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การสอบ hsk4 ให้ทุกคนได้ฟังกัน ต้องบอกก่อนว่าเราสอบไว้เป็นปีแล้ว แล้วก็ข้อมูลอาจจะแบบไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าก็หลงลืมบ้าง แต่ก็มีคนถามเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อเรา mention ถึงว่าเอ้ยเราไปสอบมา ก็เลยอยากทำเป็นคลิปเผื่อมีใครที่สนใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนภาษาจีนแบบไม่มีพื้นฐานแบบเรา แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยเรียนแบบ take class ไม่เคยมีครูสอน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราผ่านการเล่นแอปจีน ดูซีรีส์จีน แล้วก็เล่นเกมภาษาจีนมาบ้าง ก็เลยมี skill เล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ถึงกับคนที่เขาเรียนจริงจังนึกออกปะยังไงก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์บ้างนะคะ เราจะแบ่งคลิปนี้เป็น section ต่างๆ ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรสามารถเลื่อนไปดูใน description box ได้เลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือพิจารณาตัวเองค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเรามี skill ประมาณไหนถึงจะไปสอบนึกออกปะแต่บางคนอาจจะเป็นน้องๆที่จะไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็น แต่ว่าเราอะไม่รู้เลยว่าเฮ้ย skill ของเรามาประมาณไหนวะ ก็เป็นคนที่ใช้ภาษาจีนบ้าง แต่ก็ไม่ได้จริงจัง แล้วก็ไม่ได้เรียนแบบนึกออกปะมันไม่มีอะไรมาวัดได้เลยว่าเราแบบได้ถึงระดับไหน ก็คือส่วนใหญ่เราจะเล่น小红书แล้วก็เล่นเกม Genshin Impact แล้วก็ดูละครบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ period ก็จะได้พวกแบบการฟังการพูดเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเขียนแทบไม่ได้เลย เพราะว่าไม่เคยคัดถึงแม้ว่าจะมี skill จากการเรียนศิลป์ญี่ปุ่นมาบ้าง แต่ก็ได้คันจิเป็นบางตัว แล้วก็นึกออกปะมันจีนตัวเต็มกับจีนตัวย่อเนาะเรียกได้ว่า skill แบบประมาณเด็กอนุบาล แล้วก็ต้องรู้จุดประสงค์เป้าหมายในการสอบของเรานะคะ ของเราจะเป็นการสอบไว้เผื่อใส่ในเรซูเม่สมัครงาน เพราะมันเป็นช่วงที่กำลังเรียนจบ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ เราก็เลยอยาก up เรซูเม่ให้มันดูแบบดูดีขึ้น โดยการใช้ภาษาที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ได้มาเป็นไอเดียในการสอบ แต่คือไม่ได้หวังคะแนนเต็มแต่อย่างใด แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสอบระดับไหน เราจะทำการใช้ mock test เพื่อวัดความรู้ในช่วงนั้น มันเคยมีตอนที่เราแบบทำ mock test เล่นๆเป็น HSK 1 กับ 2 แล้วก็รู้สึกว่าคะแนนมันโอเค ก็เลยตอนแรกกะว่าจะไปสอบ HSK 3 แต่พอลองมาทำอีกทีในตอนนั้นเรารู้สึกว่าคะแนนมันไม่ได้แย่เลย ถ้าเราอ่านเราก็คงได้คะแนนสูง ก็เลยคิดว่าท้าทายตัวเองไปเลยไปสอบ HSK 4 ไปเลย แล้วมันเหมือนแบบมีสอบพูดด้วยใช่ไหม ก็เลยแบบก็ลองก็ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะสอบ hsk4 ค่ะ พอ รู้เป้าหมายตรงนี้แล้วเราก็จะมาดูวันและเวลาสถานที่ที่จะไปสอบนะคะ อย่างของบางคนน้องๆเขาจะมีแบบเราชื่อที่จัดการเรื่องนี้ให้ใช่ไหมแบบบางที่ก็สอบที่โรงเรียนตัวเองอะไรอย่างนี้ แต่ของเราเราเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ เราเลือกที่จะไปสอบที่สถาบันขงจื่อที่มช.เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้สอบแค่ HSK อย่างเดียวแต่เราไปสอบอีกด้วย แล้วมันมีศูนย์อยู่ที่นู่นพอดีเหมือนกันที่เชียงใหม่เนาะแล้วเรารู้สึกว่าระยะเวลามันกำลังโอเคด้วย ก็เลยได้เป็นวันเวลาประมาณนี้นะคะสำหรับพวกข้อมูลว่าสมัครสอบยังไงก็ดูที่เพจของสถาบันได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการอ่านหนังสือนะคะ อย่างแรกก็จะมีหนังสือคลังศัพท์เล่มนี้นะคะ มันใช้ได้ตั้งแต่ระดับ1ถึงแบบระดับสูงๆเลยในเล่มเดียว มันราคาไม่ได้แรง แล้วเราจะบอกว่าเราใช้เล่มนี้เล่มเดียวก็คือครบจบมาก แต่ว่าอาจจะต้องมีแอปในการช่วยอ่านออกเสียง แล้วก็บอกลำดับเส้นเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รูปไว้แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเป็นสมุดคัดคำศัพท์ค่ะ อันนี้คือแบบไปขโมยใครมาไม่รู้จากที่โรงเรียนแบบนานมาก เราเก็บไปนานมาก น่าจะเป็นรุ่นพี่ที่เขาแบบไม่ได้เอากลับบ้าน แล้วก็เราเป็นรุ่นต่อมา เป็นคนที่ไม่ได้เรียนภาษาจีนใช่ไหม แล้วก็เขาก็เลยไม่มีแจก แล้วก็บังเอิญได้มาพอดี ก็คือจดแบบคัด คัดไปเรื่อยๆแบบ ลายมือก็อุบาทมาก <laughs> แต่ว่าแบบก็ใช้อันนี้ แล้วก็มีอีกเล่ม อันนี้ของ M&G นะคะ 50 บาท อันนี้จะเป็นแบบนี้เลย เราจะเอาไว้แยกเล่ม จะแบ่งให้รู้ว่าอันนี้แบบรอบ1รอบ2รอบ3 แล้วก็อันนี้เป็นแบบ final อะไรอย่างเงี้ย ให้มันเกิดความรู้สึกว่าจริงจังมากขึ้น <laughs> แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีช่อง YouTube นะคะ ที่เป็นการแจก mock test ตัวอย่างการฟังการทำข้อสอบต่างๆ แล้วก็มาถึงการแบ่งเวลานะคะ เราจะแบ่งการท่องศัพท์เป็นประมาณ 3 รอบใหญ่ๆ รอบแรกก็จะเป็นการทำความรู้จักกับคำศัพท์นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่รู้จักแล้วหรือยังไม่รู้จักหรือว่ารู้จักแต่เขียนไม่ได้ เราก็จะคัดทั้งหมดนะคะ ของ hsk4 มันคำศัพท์ 1,200 คำใช่ไหม เราก็จะทำการแบ่งว่าเดือนหนึ่งจะอ่านให้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็แต่ละวันจะจำกี่คำ ก็เราจะแบ่งเป็นวันละ 40 คำในรอบแรกนะคะ ก็คือ 1 เดือน แล้วก็วันละ 40 คำใช่ไหม เราก็จะคัดไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการไฮไลท์ ก็จะแบ่งเป็นคำศัพท์ที่เรารู้จักแล้วกับคำศัพท์ที่เรายังไม่รู้จักนะคะ แล้วก็จะโน้ตไว้ด้วยว่าตัวไหนที่เขียนยากลำดับเส้นยังแบบเขียนไม่ถูกสักที ต่อให้แบบจำเป็นล้านรอบก็จะโน้ตเอาไว้ค่ะ แล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็จะเปิดแอปเพื่อดูว่ามันอ่านออกเสียงยังไง แล้วก็ลำดับเส้นถูกต้องไหม เราไม่ควรที่จะแบบทำตามใจตัวเองอ่ะ พอมันเป็นภาษาจีนอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนตามลำดับเส้นก็ได้ไหม ในเมื่อไม่มีใครรู้ แต่จริงๆมันก็ส่งผลต่อการเขียนนะคะ มันส่งผลต่อแบบภาพรวมในการใช้ภาษาของเราอยู่นะ แล้วก็รอบที่2นะคะ ก็จะใช้เวลาน้อยลง เพิ่มจำนวนคำที่ต้องจำในแต่ละวัน เป็นการทวนว่าเราจำได้จริงไหม เราใช้คำศัพท์นั้นเป็นจริงไหม โดยการที่เราจะเริ่มอ่านตัวอย่างประโยค แล้วก็ลองแต่งประโยคด้วย แล้วก็ในระหว่างนั้นเราจะมีการลองปิดฝั่งภาษาไทย หรือว่าลองปิดฝั่งภาษาจีน เพื่อที่จะทายคำศัพท์อยู่เรื่อยๆนะคะ ของเราไม่มีการใช้เขาเรียกอะไรการคำศัพท์อะไรเงี้ยหรอคือแบบใช้ไม่เป็น ก็จะแบบใช้แค่หนังสือ รอบที่2ถ้าจำไม่ผิดเราจะจำประมาณวันละ 60 คำหรือ 80 หรืออะไรประมาณนี้คือหนังสือเล่มนี้มันดีตรงที่มันมีตัวอย่างประโยคมาให้ เราก็ลองอ้างอิงจากตรงนั้นแล้วลองมาแต่งเป็นประโยคของตัวเอง เพราะว่าในการสอบมันก็มีการแต่งประโยคไปด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคำไหนใช่ไหมเราก็ลองแต่งทุกประโยคไปเลยอ๋อแล้วก็บางวันเรามีการแอบเล่นกับคุณแม่ให้แม่พูดคำศัพท์ภาษาไทยใช่ไหมแล้วก็ให้เราเขียนทายคำศัพท์แม่อาจจะแบบอ่านแบบ random บางทีเราจะจำเซตคำแต่ละหน้าได้ เราก็จะให้แม่แบบแม่สลับไปเลย แล้วก็ลองเขียนเขียนทายๆดู แล้วก็มาตรวจเองประมาณนี้ ก็สนุกดีแล้วก็สร้างสานสัมพันธ์ในครอบครัว คือรอบแรกกับรอบสองเราจะใช้เป็นสมุดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะแบบคัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็รอบที่3เราก็ทำเหมือนเดิม ด้วยคำศัพท์ที่เยอะขึ้นอาจจะเป็นวันละ100แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือการเลือกคำที่จำไม่ได้สักทีมันยากเหลือเกิน แล้วก็เอามาเขียนใส่ในเล่มนี้ เราไม่รู้ว่าแผ่นมันหายไปไหนแล้ว <laughs> แต่แบบเราก็จะเขียนทีละคำแล้วก็แบ่งไว้ประมาณอาจจะตีตารางเงี้ยแล้วก็ 3-4 บรรทัดแล้วก็คัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะจำได้ ส่วนเทคนิคพวกการแบบแต่งประโยคอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า grammar จีนมันคล้ายกับไทยแล้วแบบเราค่อนข้างที่จะฟังคนจีนในชีวิตประจำวันพูดเยอะก็เลยแบบปล่อยใจปล่อยจอยมากก็เลยอาจจะไม่สามารถแนะนำอะไรได้ แล้วก็จะบอกว่าการเขียนแต่งประโยคอะเวลาตอบจริงอะอย่าไปคิดเยอะเขียนแบบง่ายๆแบบเอาให้มันถูกคือเรียงแบบอย่าไปเยอะนอกจากจะเสียเวลาแล้วมันอาจจะผิดก็ได้ดังนั้นเอาแบบเอาง่ายๆอะแบบประธานกริยากรรมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นอย่าไปเยอะพอหมด part ของการแบบจำคำศัพท์เราก็จะมาเริ่มทำ mock test ต่างๆ มันจะมีหลายชุดอยู่นะมีเป็นใน YouTube ที่เป็นวิดีโอให้เราฟังแล้วเขาก็จะมี PDF ให้เราทำข้อสอบ อ๋อเราจะไม่พูดถึง HSKK นะคะ เพราะว่าเราก็กากมากกันพอไปถึงวันจริงสติก็เตลิดเลย part ฟังอะเรารู้สึกว่าถ้าเราจับใจความแล้วก็โฟกัสพวกคำศัพท์ที่แบบอาจจะเป็นคำพ้องความหมาย หรือว่าโฟกัสให้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าคำศัพท์มันก็อยู่ในนี้ทั้งหมด ถ้าเข้าใจความหมายแล้วว่ามันจะทำได้มันจะ flow อาจจะต้องมีการแบบตั้งสติ ก็จะเน้นย้ำว่าต้องมีสติพยายามหาพวก mock test ทำเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่panic นะคะ พอไปถึงเราก็ก้มหน้าก้มตาทำตามที่เราซ้อม คือต้องบอกก่อนว่าสติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าแบบเวลาสอบอะเราต้องจัดการเวลาให้ดีเยี่ยม เวลามันผ่านไปเร็วมากขนาดแล้วว่าปกติเราเป็นคนทำข้อสอบเร็วแล้วนะอย่างแบบ TOEIC เราก็ทำเร็ว แต่แบบ HSK อะคือแทบจะไม่ทันแบบแก้จนวิสุดท้ายคือแบบเวลา part ฟังสมมติอย่างงี้ใช่ไหมพอเขาเริ่มแบบอธิบายโจทย์เราก็คือต้องลองอ่านข้อแรกข้อ 2 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อที่ทุกอย่างจะได้รวดเร็ว เราต้องฝนทันทีที่เราแบบรู้ว่าคำตอบควรจะเป็นอะไร แล้วก็ move on มาข้อถัดไปทันทีเพื่อที่จะอ่านโจทย์ ถ้าจับใจความได้เร็วแล้วก็ตอบเร็ว เวลามันจะ flow มาก แต่ว่าห้ามสติหลุดนะ แล้วก็ part เติมคำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนกับภาษาอื่น ๆ ที่ก็ต้องดูก่อนว่าสิ่งที่ขาดไปอ่ะมันคือคำนามคำกริยาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมันแบ่งได้มันก็จะง่ายมากขึ้น ที่เหลือก็เป็นในเรื่องของความจำแต่การเรียง ABC อ่ะมันก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าเราจับจุดได้ว่าพวกคำเชื่อมคำเริ่มต้นประโยค หรือว่าการใช้สรรพนามอ้างอิงถึงอะไรสักอย่างอย่างข้อเนี้ยแบบอันแรกเริ่มมา这样这样มันไม่แบบมันไม่ได้ mention ไว้นี่ว่า这样是什么ใช่ไหมเราก็ตัดข้อนี้ว่าแบบไม่สามารถเป็นอันแรก หรือแบบอย่างข้อเนี้ย对来说คุณ mention ถึงอะไรแล้วหรือยัง แสดงว่ามันต้องมีอะไรต่อใช่ไหม到那时เวลาอะไรล่ะ什么时间ก็ไม่ได้บอกใช่ไหมก็อาจจะเรียงอย่างนี้1 2 3คือเราต้องดูว่าคำไหนมันเป็นการจบประโยคคำไหนเป็นการเริ่มต้นการเกริ่น ส่วนการอ่านก็ให้ไปเน้นที่การแปลประโยคให้เข้าใจ ก็คือถ้าแปลออกถ้าจำศัพท์ได้ดี เพราะว่า part นี้ก็จะทำได้ดี เออแล้วก็เนี้ยแบบพวกการเรียงประโยค จริงๆก็แอบมีปัญหานะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียน grammar เลยใช่ไหมทุกอย่างมันคือ sense รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากภาษาไทยมากเท่าไหร่แต่ก็พยายามจับจุดจะบอกว่า no clue แบบเออไปตาม <laughs> สายลมมากนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะเหมือนเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วการแต่งประโยคอะอย่าไปแต่งยากนึกออกปะมันมีคำศัพท์มาให้ใช่ไหมก็ไม่ต้องไปเอาอะไรที่มันยาก他喜欢เอ่ย他在เอ่ย看起来เอ่ยใช้ไปเหอะอะไรที่มันง่ายๆ เพราะว่าเวลาจริงเราจะแบบไม่มีเวลาเขียนเยอะขนาดนั้น เพราะว่าไหนจะต้องแบบแก้คำที่แบบเอ้ยมันผิดเปล่าวะเมื่อกี้ที่เราดูมันผิดเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับประสบการณ์การสอบ hsk4 ของเราที่ได้คะแนนแบบได้ได้ไงเอ่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็นั่นแหละทุกอย่างเกิดจากการอ่านแล้วก็ความมีวินัยของตัวเองนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้คนที่จะสอบ หรือว่าคนที่กำลังเรียนภาษาด้วยตัวเองนะคะ คือมันทำได้เว้ยทุกคนคือเราเรียนภาษาด้วยตัวเองรู้สึกว่ามันช้า แต่ว่ามันก็แบบภูมิใจในตัวเองมาก อย่าลืมที่จะชมตัวเอง ทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ก็เพราะตัวเอง ดังนั้น加油加油你们是最棒的ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเมนเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็นอกจากจะเป็นคลิปแรกที่เปิดหน้าแล้วก็ยังเป็นคลิปแรกที่มีสาระหรือเปล่า แต่ว่าก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็ผ่านมาตั้งปีหนึ่งแล้วตั้งแต่ที่เราสอบก็เลยแบบจำ detail อะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะใส่ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะจำได้ แล้วก็ลิงก์สำหรับสิ่งต่างๆ ที่เราใช้ในการสอบนะคะ เราก็จะใส่ไว้ใน description box เหมือนกัน ไม่ว่าจะแอปต่างๆ หรือว่าหนังสือหนังใจ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย